ทุกคนเราจะมา ให้ดูรองเท้าที่เราซื้อมาช่วงนี้นะคะ อันนี้แกะมาแล้ว อันนี้สั่งมาจาก Zalando นะของ Puma Speedcat ที่เขาฮิตกันนะที่ไทยเหมือนจะแบบว่าโซเอาอะไรบ่อยๆใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยมันมีแบบ มีแทบจะตลอดเลยคนที่นี่เขาไม่เห่อซื้อรองเท้าใหม่กันมั้งก็เลยแบบมีตลอดอะไรเงี้ยเราได้มาเป็นสีแดงนะ ของจริงก็สวยอยู่นะแต่ว่าสีมันจะไม่สดเท่าในกล้องนะของในกล้องตรงนี้มันจะขาวมากๆใช่ป่ะแล้วตรงนี้ก็คือแดงมากๆของจริงก็จะแบบว่ามนกว่าในกล้องนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมก็คือสวยดีนะคะอันนี้เราสั่งตรงไซส์มาเลยนะ38แล้วก็คิดว่าจะเก็บไว้ไม่ส่งคืน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเบาใส่สบายแล้วก็ข้างในก็นุ่มดีแล้วมันก็แบบสวยดีอะอย่างรองเท้าสีแดงเราก็ยังไม่เคยมีเนาะ ก็เลยว่าจะเอาไว้นะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแบบว่า แต่งตัวได้เก๋ๆชิคๆดีอะไรอย่างนี้นะ สวยดีเนาะสีก็สวยแล้วก็เราว่านั่นแหละนิ่มใส่สบายดีแล้วก็สั่งตรงไซส์ก็คือ พอดีอะปกติเห็นมีคนเขารีวิวว่าเหมือนต้องสั่งเผื่อไซส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราสั่งตรงไซส์มาก็คือพอดีเลยจบ คู่แรกนะอันนี้ได้มา97ยูโรนะมันลดราคาจาก119มั้งแล้วคู่ที่2อันนี้ของ New Balance คือเราอะปกติเราชอบใส่ New Balance 530ใช่ไหมแต่ว่าเราสารเนเรามี2คู่คู่หนึ่งคือสีที่เขาฮิตกันใช่ป่ะและอีกคู่สีครีมครีมคือเราสารเนเอามันไปซักในเครื่องซักผ้าแล้วตอนนี้เหมือนทรงมันเปลี่ยนอะแล้วตรงส้นเหมือนใส่แล้วมันเจ็บเราก็เลยจะซื้อใหม่ทีแรกว่าจะซื้อ530เหมือนเดิมแต่ก็คิดว่าเอ้ยเรา ของที่เคยมีแล้วเราจะซื้อมาซ้ำเหมือนเดิมทำไมก็เลยลองเปลี่ยนมาซื้อเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าในเว็บอะมันแนะนำอันนี้คือNew Balance 327ในเว็บมันเขียนว่าให้เพิ่มไซส์ แต่เรารู้สึกว่าเพิ่มไซส์เราใส่38ใช่ไหมพอเพิ่มไซส์เป็น39แล้วรู้สึกว่ามันหลวมไปหน่อยแล้วก็บังเอิญไปเจอที่อื่นถูกกว่าด้วยของ Zalando เราซื้อมาตอนที่ไม่ได้ลดราคานะมัน130ยูโรใช่ไหมแล้วซื้อมามันใหญ่เกินเราก็เลยไปสั่งจากเว็บอื่นมาก็ search ดูนั่นแหละ search เข้าไปใน Google เลยแล้วก็ search New Balance 327อะไรเงี้ยแล้วก็เจอของเว็บนี้นะ เว็บนี้แค่97ยูโรเหมือนกันจาก130ลดเหลือ90นี้มันก็ ประหยัดไปได้30ยูโรอยู่นะแล้วเราก็เลยสั่งไซส์เล็กเล็กกว่าอันนั้นมาด้วยนะเราก็จะได้ลองว่ามัน เป็นยังไง ก็ถ้าเบอร์38ใส่พอดีกว่าก็จะส่งเบอร์39คืนนะแล้วก็เหมือนที่บอกมันประหยัดไปด้วยนะเขาก็แพ็คมาดีนะ ดีเกินอ่ะ นี่แกะไปพร้อมกันเลยแต่สีเดียวกันแหละเพราะว่าชอบรู้สึกว่า สีมัน basic ดีแบบนี้ เหมือนอันเมื่อกี้เลยแต่ว่าแค่ คนละ ทำไมสีมันเหมือนไม่เหมือนกันวะ ไม่เหมือนไหม อ๋อหนึ่งมันดำอันหนึ่งมันกลม เข้าใจว่าสีเดียวกัน แล้วสีไหนสวยกว่ากันนะทุกคนว่า สีกลมเหมือนสวยกว่าเลยเนาะ แล้วคิดว่าไซส์น่าจะตรงกว่าด้วย ทำไมมันไม่เหมือนกันนะ มันปลอมได้ปะ ทำไมมันไม่เหมือนกันนะ ขอบเห็นปะ อันนี้มันเรียบร้อยใช่ไหม แต่อีกอันหนึ่งมันจะลุยๆหน่อย ทุกคนเห็นความต่างปะ ปลอมปะเนี่ย ฮะ มีความต่างอยู่นะ หนังก็ต่าง หนังตรงนี้มันจะขุยๆกว่า อันนี้จะดูเรียบกว่า ปลอมปะเนี่ย คุณแม่ เชื่อได้ปะวะ ฮะ เชือกก็ไม่เหมือน เชือกก็ไม่เหมือนกัน เชือกก็อันนี้เป็นเล็กๆกว่า อันนี้เป็นแบบว่า ใหญ่ๆกว่า เห็นปะ เห็นความต่างไหม เห็นอยู่นะ ปลอมปะเนี่ย เกิดขึ้น เกิดแต่กับกูทุกที แล้วตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน ของ New Balance เป็นปัก ของ Zalando เป็นปัก ของอันนี้เป็นเหมือน ตัวหนังสือมาติดเป็นพลาสติก ช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาดูนะ ไม่รู้วันนี้ส่งคืนได้หรือเปล่าด้วย เพราะว่ามั่นใจมากว่าต้องใส่ได้ แล้วก็จะส่งอันนี้คืน แต่ตอนนี้เริ่มแปลกๆละ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือเราสั่งใช่ไหม รอบแรกมาสั่งมาแล้วมันใหญ่ ใส่ไม่พอดี เราก็เลยส่งคืน แต่ว่าครั้งแรกเราสั่งมาแล้วเสียค่าส่งเองด้วยนะ ค่ารองเท้ามัน60ยูโรใช่ป่ะ แล้วเสียค่าส่งอีก6ยูโรกว่าๆแต่ว่าเราดูแล้วมันไม่มีที่อื่นขายเลย ที่แบบว่าส่งฟรีอะไรแบบนี้ เราก็เลยจำใจยอมเสียค่าส่ง6ยูโร7ยูโร ค่าส่งก็ราวๆเท่าไหร่อ่ะ200 ประมาณ200ใช่ป่ะ แต่มันใส่ไม่พอดีเราก็ส่งคืนไป แล้วทุกคนรู้ป่ะ คือมันดีมากเลยอ่ะ เราส่งคืนไปเราได้ค่ารองเท้าคืนมา60ยูโรใช่ป่ะ แล้วค่าส่งได้คืนด้วย6ยูโร95 ตอนแรกคิดว่าเสียค่าส่งฟรีไปแล้วช่างมันอะไรอย่างเงี้ย สรุปได้ค่าส่งคืนมาด้วย คือเขาบริการดีเกินอ่ะ ดีเกินนะคุณนะ แต่ว่ารอบสองเราสั่งมา3คู่เลย สั่งรองเท้าแบบนี้ รองเท้ารัดส้นเนี่ย2คู่ แล้วก็รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งใช่ป่ะ แล้วตอนนี้เราทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไปเอา ไม่ได้ไปรับพัสดุเขามาส่งที่บ้านเราก็ไม่อยู่ แล้วก็มันเกิน7วันเขาส่งคืนไปก็คือไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วอันนี้สั่งมารอบ3 ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ จริงๆอะอยากได้สีครีม แต่ว่าสีครีมอะมันเบอร์เล็กหมด ตอนแรกอะไม่หมด แล้วเราดันเปลี่ยนใจไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาส่งไปส่งมาเลยเบอร์เล็กหมด ก็เหลือแต่39 เบอร์สีครีมอะนะ อันนี้ก็เลยได้เป็นสีชมพูแบบพีชมา ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเราชอบใส่รุ่นนี้มาก เพราะว่ามันนุ่มใส่สบาย จริงๆ36ก็เหมือนจะเล็กไปหน่อยด้วยซ้ำ จริงๆน่าจะ37กำลังดี แต่ที่ไปลองมามันพอดี แต่วันนี้มันลองมันเหมือนสงสัยเท้าอ้วนมั้ง แต่ก็นั่นแหละก็น่ารักดี ทีแรกอยากได้สีครีม เพราะรู้สึกว่าสีครีมแต่งตัวง่าย แต่อันนี้มันก็แบบ มันไม่ได้ชมพูฉูดฉาดมากอะมันก็ออกครีมแบบผสมชมพูนิดๆ ก็คิดว่าโอเคอยู่ แล้วก็เราชอบรุ่นนี้มากนะ ทุกคนลองไปซื้อดูของ Skechers นะ ที่เป็นรุ่น Go Walk อะไรสักอย่างมั้ง Go Walk Sandal สักอย่างนี่แหละ แต่ว่าเราอะมีความรู้สึกว่ามันใส่สบายเหมือนรองเท้าผ้าใบเลย คือให้ความรู้สึกแบบกระชับเท้าอะไรเงี้ย เดินแบบเดินเยอะๆก็จะไม่เจ็บ เราเคยมีคู่หนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนั้นทิ้งไว้เมืองไทยนะ น่าจะเก่าไปแล้ว อันนั้นเคยมีสีขาวแล้วก็มีลายจุดๆๆๆเป็นสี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 อะไรเงี้ย แต่เนี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเค เพราะมันมีความแบบว่าเป็นสีกำมะหยี่แบบเนี้ย รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบดูเป็นรองเท้าคนแก่เกิน แล้วก็เรามีความคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อ เดี๋ยวนี้มันจะมีดอกกล้วยไม้ที่ไว้ติดรองเท้าใช่ปะ ซื้อกล้วยไม้มาติดตรงนี้มันจะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าต้องลองดูนะ เดี๋ยวอาจจะลองซื้อมา แต่ว่าก็รวมๆก็คือดีนะ ก็เมื่อกี้มีคนกดกิ่งมาส่งพัสดุเดี๋ยวแกะพัสดุให้ดูเลยดีกว่า วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะทุกคน เพราะว่าทีแรกว่าจะไปเก็บสตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วตอนนี้แม่แฟนเขาไปก่อน แม่แฟนคือทีแรกอ่ะเขาก็ถามว่าจะไปพร้อมกันไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เรากับแฟนคือขี้เกียจตื่นเช้า ก็เลยเดี๋ยวไป เขาบอกเขาว่าเดี๋ยวตามไป ให้เขาไปก่อนเลยอะไรเงี้ย แบบ แล้วเขาส่งข้อความมาว่าสตรอเบอรี่ยังออกไม่เยอะเลย ยังเขียวอยู่เลยอะไรเงี้ย ยังเขียวแล้วก็ยังไม่ค่อยสวย ก็เลยตกลงกับแฟนว่าเออ งั้นยังไม่ไปวันนี้ละกัน ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้นอนเลย นอนไม่หลับ เพิ่งลงเวรไอ้นี่มาไง เพิ่งลงเวรดึกมา นี่เสื้อคลุมธรรมดานะ สีดำปกติ แต่ว่ามันจะมีกระดุมทองๆตรงนี้ เราจะเอาไว้ใส่คลุมเวลาแบบแต่งตัวโป๊ะๆ แต่ผ้าดีนะ นี่ของไซเดอร์มันได้ลดราคามา 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ จากเท่าไหร่ไม่รู้เหลือ 16 ยูโร แล้วเราก็ได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นจากครั้งที่แล้วที่เราจะส่งของคืนอีกนะ ประมาณนี้ ไซส์ใหญ่อยู่นะ อันนี้สั่งเป็น มันเป็นแบบของสาวอวบอะ เราสั่งเป็น 0XL มา เพราะว่าเห็นคนรีวิวบอกว่าให้สั่งเป็นแบบ oversize หน่อย มันจะใส่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อีกอันนึงก็คล้ายๆกัน นี้ก็ลดราคาเหมือนกัน นี่ ลดราคาเหลือ10กว่าเหมือนกัน อู้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่น นี่ขนาดสั่งไซส์เล็กๆมานะ สั่งไซส์อะไรมา S มั้ง S หรือ M นี่แหละ แต่ก็สวยดีอยู่สีแบบผู้ดงผู้ดีผ้าก็คือโอเคเลย แล้วก็สั่งเดรสยีนมาอีกชุดหนึ่ง ของไซเดอร์เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนของ SHEIN แหละ แต่แค่ เหมือนของ SHEIN ที่คัดมาแล้วอะ มันก็จะดีหน่อยคุณภาพดีหน่อยอะไรเงี้ย แต่สวยดี กระดุม โอ้กระเป๋าจริงด้วยเลิศ แล้วก็ได้ของแถมมาด้วย คือถ้าซื้อถึงเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะให้เลือกของแถม หรือว่ามีแต้มถึงเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะให้เลือกของแถมได้ เราเลือกเป็น ต่างหูมานะ อุ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารักเลย เป็นต่างหูดอกไม้อย่างงี้ น่ารักเนาะ ประมาณนี้แหละ bye bye เดี๋ยวต้องไปดูรองเท้าคู่ที่สองว่ามันปลอมหรือเปล่า ไม่งั้นต้องส่งคืนนะ ไม่เลิศเลยอุตส่าห์รอตั้งนาน bye bye เกิดแต่กับเราจริงๆ